ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับการยิงการรับรู้นะครับผมพอดีก็มีเพื่อนๆนะครับขอเข้ามากันเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็จะ พยายามทำคลิปที่เพื่อนๆอ่า request เข้ามานะครับผมให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการอธิบายนะครับ การยิงการรับรู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วยิงแล้วเนี่ยมันช่วยอะไรเราบ้างนะครับผมสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับก็ให้เราเปิดหน้ายิงแอดของเรามานะครับผม อันนี้ก็คืออันนี้ที่ผมยิงไปเนาะ ตึ๊ดๆมาที่การสร้างตรงนี้นะครับ โดยปกติเนี่ยคนที่เริ่มยิงแอดส่วนมากนะครับ ก็คือจะยิงนี้การมีส่วนร่วมนะครับ ยอดขายหรือว่าจำนวนผู้เข้าชมนะครับผมแล้วการรับรู้เนี่ยมันคืออะไรนะครับ การรับรู้นะครับก็คือการที่จะให้คนเข้าถึงโฆษณาของเรามากขึ้นนะครับ การที่จะทำให้คนรับรู้แบรนด์ของเรามากขึ้นนะครับ หรือว่าการจะเพิ่มเกี่ยวกับจำนวนผู้เข้าชมนะครับ เกี่ยวกับสินค้าที่เราต้องการนั่นเองนะครับผม ให้เรากดหัวข้อนี้นะครับ แล้วกดดำเนินการต่อไปได้เลยนะครับผมแล้วการรับรู้เหมาะยิงแบบไหนนะครับ อันนี้ก็คือเอ่อแนะนำเลยนะว่าเหมาะยิงสำหรับแบบควบคู่กันนะครับผมอย่างเช่นเพื่อนๆนะครับ ยิงสินค้าอยู่แล้วหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับผมแต่ว่าเอ๊ะทำไมแอดมันวิ่งวิ่งไม่ค่อยดีเลยนะครับ หรือว่าคนมองเห็นไม่ค่อยดีนะครับ เราก็อาจจะสร้างยิง สร้างการรับรู้ขึ้นมานะครับ อีกหนึ่งแคมเปญนะครับ แล้วก็ ยิงโฆษณาตัวเดียวกันนะครับผมก็คือมันก็จะช่วย ให้โฆษณาตัวนั้นนะครับ เปิดการมองเห็นยิ่งขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะส่งผลให้แอดที่เรายิงไว้อยู่แล้วนะครับสำหรับโฆษณาตัวนั้นนั่นเองนะครับ ผมก็อาจจะแบบทำให้แบบแอดวิ่งถูกลงนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็คือมัน มันก็ช่วยๆกันนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับ เท่าที่ผมสัมผัสมานะครับ ระบบ Facebook ตอนนี้เนาะแล้วเราควรใส่งบเท่าไหร่ดีนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราจะยิง โปรโมทโฆษณานะครับ หรือว่าจะยิงช่วยกระตุ้นนะครับ ใส่ งบวันละร้อยก็ได้นะครับผมหรือว่ามีงบน้อยกว่านั้นก็ลองใส่น้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ามีงบเยอะนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิด มาตรฐานนะครับก็สักหนึ่งร้อยก็ได้นะครับผมโอเคนะตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องตั้งอะไรนะครับผม ตรงนี้ไม่ต้องตั้งอะไรนะครับผมเพราะว่าเราจะยิงแบบกว้างๆเลยนะครับก็คือให้มันแบบกระจายไปเรื่อยๆนะครับผมอย่างเช่น มันมีแอดตัวหนึ่งนะครับ ของผมเนี่ยยิงโฆษณาตัวหนึ่งไว้นะครับมี ผมยิงถุงเท้าไว้นะครับตัวหนึ่งนะครับแล้วผมอยากให้ตัวเนี้ยนะครับ เปิดการมองเห็นมากกว่านี้หน่อยนะครับก็คือผมสร้างการรับรู้มานะครับผมแล้วก็มาช่วยโปรโมทไอ้โฆษณาตัวนี้อีกนะครับปุ๊บเนี่ยแล้วเรากดดำเนินการต่อใช่ไหมครับปุ๊บ โอเคนะครับเนี่ยพอเรากดดำเนินการต่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราตรวจเช็คนะครับว่าเออมันตรงกับโพสต์เราไหมนะครับถ้าเกิดว่าเออเราอยากช่วยโปรโมทตัวนี้นะครับอยากให้ คนมองเห็นมากขึ้นนะครับเหมือนช่วยกระตุ้นนะครับก็เลือกโฆษณาตัวนี้นะครับก็คือยิงแบบใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับผมจะดีจะดีที่สุดเนาะสำหรับยิงการรับรู้นะครับผมพอเลือกเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการกดเผยแพร่ได้เลยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับอยากให้แบบอยากให้คนดูเยอะๆนะครับก็คือขึ้นอยู่ที่เราอัดงบนะครับยิ่งเราอัดงบได้เยอะต่อวันนะครับการรับรู้การเห็นโฆษณาของเราก็จะเยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์หลักๆเลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มีแค่นี้เลยนะครับผมง่ายๆนะครับแต่ว่าช่วยกระตุ้น โฆษณาของเราได้ดีเหมือนกันนะครับผมอันนี้คือแนะนำเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยิงขายของสินค้าอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับผมยิงแคมเปญการรับรู้นะครับการรับรู้ใหม่นะครับเข้าไป ควบควบกันไปนะครับผมสามารถ ช่วยได้นะครับผมช่วยทำให้ค่าแอดของเราถูกลง ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็ไม่น้อยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับหรือว่าที่เพื่อนๆแนะนำมาแล้วมันน่าสนใจนะครับผมก็จะหยิบยกมาทำคลิปไว้ให้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการปรึกษาปัญหายิงแอดนะครับก็สามารถแอดเข้ามาที่ ไลน์ แอด Mister Green ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมมีแอดมินดูแลตลอดนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ